สวัสดีครับพบกับแอดมินจากเพจหมาล่าเนื้ออีกเช่นเคยนะฮะวันนี้แอดมีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอนะครับตัวนี้เป็นสินค้าที่อยู่ในรูปแบบของหนังสติ๊กนะครับเป็นหนังสติ๊กประเภทท่อเดี่ยวนะครับตัวนี้มีชื่อว่ารุ่นไซส์นะครับเป็นซีรีส์2ครับซีรีส์2ตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่อัปเกรดมาจากเวอร์ชั่นเดิมนะครับซึ่งเนี่ยนะครับง่ายๆเลยดูจากตัวท่อเดี่ยวตัวนี้นะครับหนาขึ้นแข็งขึ้นนะวัสดุทำจากอลูมิเนียมนะครับเคลือบสีชุบอย่างดีนะครับมาทำความรู้จักกันดีกว่ากับเจ้าไซส์ซีรีส์2ตัวนี้นะครับเริ่มจากตัวเขาด้านหน้านะครับโลหะหล่อหนาๆอย่างดีเลยนะครับมาพร้อมกับยางแบนหน้ากว้างนะครับซึ่งสามารถให้แรงส่งลูกได้ดีมากๆเลยนะครับเนี่ยนะครับยืดปุ๊บนี่นะครับท่อนะครับท่อเดี่ยวเป็นวัสดุเป็นอลูมิเนียมเคลือบสีอย่างดีนะครับมีระบบตัวล็อกนะครับสำหรับขึ้นลำแบบนี้นะครับ มี grip มือนะครับ grip หน้าสำหรับถือเพื่อประคับทำให้การยิงที่มั่นคงและนิ่งขึ้นนะฮะถัดมานะครับชุดไกเสาคู่ตัวนี้นะครับ นี่เลยนะครับเงาเงาสวยๆเลยตัวนี้นะครับหลักการของการ ทำงานของ ไกเสาคู่นะครับขอไปนะฮะต้องมีวัตถุไปขัดก่อนนะครับตัวไกถึงจะทำงานเนี่ยนะครับพอกดปุ๊บ นะตัวไกถึงจะอ้าออกแบบนี้นะครับ ถ้ามีขัดแล้วเราไม่กดไกนะมันจะ มันไม่สามารถอ้าออกได้เองนะครับอ่ะจบเรื่องไกไปถัดมานะครับเป็นชุดรางนะครับอลูมิเนียมนะครับขนาด 20 มิลและสามารถกลับด้านได้เป็น 12 มิลนะดูจากหน้าตัดตรงนี้นะครับซึ่งสามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้นะครับเช่น red dot ไฟฉายหรือเนี่ยครับติดเป็นชุดรอกแบบนี้ นี่ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ สวยๆเลยตัวนี้นะครับ grip มือนะครับก็เป็นพลาสติก ABS หล่อตันอย่างดีนะครับเนี่ยนะครับยาวโค้งมาถึงตรงนี้นะครับและก็ยังสามารถถอดออกได้ด้วยนะครับซึ่งสามารถทำให้พกพาได้สะดวกนะครับจับยกประทับยิงแบบยิงไวก็ได้นะครับ grip มือก็เนี่ยนะฮะปุ๊บพับได้เช่นกันนะฮะเดี๋ยวแอดจะนะครับวัดความยาวระยะชักให้ชมกันก่อนว่าจากเขาเนี่ยถึงชุดยิงจะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ นี่วัดกันสดๆให้ดูตรงนี้เลย อาจจะคว่ำนิดนึงนะฮะเดี๋ยวมัน <laughs> ถึงเสานะครับอยู่ที่84เซนนะครับ84เซนติเมตร นะครับเดี๋ยวนะแอดล็อกไว้ก่อนนะครับอ่ะกลับด้านให้ดูดีกว่าครับตัวเลขจะได้มองชัดๆนะครับจากชุดไกนะครับไล่มาเนี่ยนะครับ84เซนติเมตรนะครับระยะชักถือว่าค่อนข้างยาวมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของนะครับ ลูกค้าทุกท่านที่ซื้อสินค้าจากทางร้านไปนะครับทางร้านมีประกันสินค้านะครับมีฟรีค่าช่างและที่สำคัญนะสินค้าทุกชิ้นเราประกอบและมีรีวิวก่อนส่งให้ทุกกระบอกนะครับซึ่งลูกค้าซื้อไปปุ๊บส่งไปให้เนี่ยเปิดกล่องสามารถจุ๊บมาใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็ทั้งหมดนี่คือ เจ้าไซส์นะครับซีรีส์2เดี๋ยวเราไปชมการทดสอบกันฮะ เอามาครับได้เวลาทดสอบกันแล้วนะครับกับหนังสติ๊กท่อเดี่ยวรุ่นไซส์นะครับซีรีส์2นะครับโดยแอดจะใช้เป็นลูกเหล็กกลมขนาด8มิลลิเมตรในการทดสอบนะฮะ จากนั้นก็บรรจุเข้าไปตรงหนังรองพับไปอยู่กึ่งกลางแบบนี้นะครับ ปึ๊บสอดเข้าไปตรงหลักไกคู่นะครับหลักไกคู่ตัวนี้สามารถใส่ลูกได้ตั้งแต่ขนาด8มิลลิเมตรถึง12มิลลิเมตรเลยนะครับแน่ จุใจแน่นอนนะครับจากนั้นใช้เท้าเหยียบนะครับขึ้นลำนะครับปุ๊บระบบล็อกให้โดยอัตโนมัตินะฮะ ระยะที่15เมตรครับมาชมกัน โอ้โห บิน เดี๋ยวมีภาพสโลว์ให้ดูเยี่ยมมากเดี๋ยวไปชมการทดสอบต่อไปนะ เอาครับการทดสอบต่อไปนะครับจะเป็นเป้าที่เล็กลงนะครับนั่นคือกระป๋องน้ำอัดลมตรงนู้นนะฮะระยะที่15เมตรเช่นเดิมมาชมกันนะฮะว่าจะมีความแม่นยำขนาดไหนนะครับ โอ้โห หนีนะครับ เยี่ยมมาก นะครับหลังจากที่ทดสอบไปแล้วทั้ง2แบบนะเป้าเล็กเป้าใหญ่นะและนี่คือผลงานของไซส์ซีรีส์2นะครับ เละ เละครับกระป๋องน้ำอัดลมก็เป้าเล็กกว่าก็ฉีกเลยนะครับ ทั้งแรงทั้งแม่นนะครับสุดๆเลยนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางเพจหมาล่าเนื้อนะฮะแล้วก็เพจ Scarman Airsoft and Survival นะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับลูกค้าจากทางร้านพิเศษเลยนะครับฟรีนะครับค่าแรงฟรีประกันสินค้านะครับฟรีค่าช่างนะครับและที่สำคัญสินค้าประกอบให้แกะกล่องพร้อมใช้งานเลยและมีคลิปรีวิวให้ส่วนตัวนะครับต่อหนึ่งท่านต่อรายกระบอกเลยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดติดตามในchannel นะครับหมาล่าเนื้อใน YouTube ด้วยนะครับแล้วเจอกันไปแล้วบ๊ายบาย